ในท้องทุ่งกว้างใหญ่ไพศาลของแอฟริกา เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลาลับขอบฟ้า แสงสีทองอาบไหลผืนดินกว้างเบื้องหน้า กลิ่นธูปและสมุนไพรลอยคลุ้งไปทั่วหมู่บ้าน มีเสียงปรบมือและเสียงหัวเราะของคนเฒ่าคนแก่ที่นั่งล้อมวงรอบกองไฟเรืองรอง โดยมีปู่ย่าตายาย ผู้มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลากำลังเล่าเรื่องในเสียงที่นุ่มนวลปนอบอุ่น ท่ามกลางบรรยากาศของเครื่องแต่งกายผืนผ้าทอมือ สีสันสดใส และเรือนกระท่อมที่สร้างจากดินเหนียวพันเก่าอายุนับศตวรรษ เสียงดนตรี จังหวะกลองดาบ และขลุ่ยไม้ประสานกันเป็นจังหวะชีวิตของชาวเผ่า ที่นับถือความสงบและรักใคร่ในชุมชนอย่างสูงสุด ในค่ำนั้น เรื่องเล่าถูกถ่ายทอดพร้อมแฝงบทเรียนชีวิตเกี่ยวกับความอดทนและความเมตตาที่จะตราตรึงใจทุกคนไปอีกนาน ในหมู่บ้านเร่ร่อนกลางทุ่งหญ้าสะวันนา มีเด็กชายชื่อซาบา เขาเป็นลูกชายของแม่ม่ายผู้มีสายตาเปี่ยมด้วยความหวัง ซาบาได้รับการสอนให้ตามรอยปู่ย่าที่นับถือความอดทนและเมตตาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต ด้วยความรักและความเชื่อที่มั่นคงของชุมชน ทุกคนมักพูดกันว่า ความอดทนคือแสงสว่างในความมืด และความเมตตาคือสะพานที่เชื่อมคนทุกคนเข้าด้วยกัน ซาบาจึงตั้งใจฟังคำสอนและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด วันหนึ่ง ซาบาถูกท้าทายอย่างหนักเมื่อเกิดการแล้งแห้งแล้งรุนแรง น้ำจากแม่น้ำที่เคยให้ชีวิตผู้คนและสัตว์ป่ากลับลดลงจนแทบไม่เหลือ ทุกชีวิตต้องเผชิญความยากลำบาก และชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวความอดอยาก ซาบาเห็นแม่ต้องเดินทางไกลหาน้ำและหาข้าว เธอแทบไม่มีเวลาพักผ่อน แต่ซาบาเลือกที่จะช่วยเหลือชาวบ้านด้วยใจเมตตา ทั้งการแบ่งปันอาหารที่น้อยนิด และคอยปลอบโยนใจที่หวาดกลัวเข้มแข็งผ่านความทุกข์ยากนี้ไปด้วยกัน ใจที่อดทนและเมตตานี้ไม่เพียงช่วยตนเองเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงกล้าให้ทุกคน ซาบาคิดในใจขณะที่ยิ้มให้กับแม่และเพื่อนบ้าน เส้นทางการเรียนรู้ของซาบายังไม่สิ้นสุด เขาต้องเผชิญกับการถูกชาวบ้านตำหนิ เมื่อบางคนเริ่มหมดหวังและหวาดระแวงความช่วยเหลือของเขา แต่ซาบายังคงรักษาใจซื่อตรงและอดทน แม้มีคำพูดที่เจ็บปวด แต่เขากลับสร้างสะพานแห่งความเข้าใจด้วยน้ำใจที่บริสุทธิ์ ปู่ผู้สูงอายุได้เล่าให้ฟังว่า ซาบา การเมตตาและความอดทนไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะราบรื่นในทันที แต่เสียงหัวใจของผู้ที่มอบความรักจะเติมความหวังให้ผู้อื่น และดินแดนแห่งนี้จะกลับคืนสู่ความสมบูรณ์อีกครั้ง กระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่ซาบารับใช้ด้วยความเมตตาและไม่ยอมสูญเสียความหวัง ฝนได้ตกลงมาหลังจากความเงียบเหงายาวนาน เมล็ดพันธุ์ที่ซาบาปลูกปักไว้เริ่มเติบโตขึ้นอย่างงดงาม ชาวบ้านกลับมาทำงานร่วมกันด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะดังขึ้นแทนความกลัว น้ำในแม่น้ำค่อยๆไหลกลับมา แผ่นดินฟื้นคืนชีวามากขึ้นเรื่อยๆ บทเรียนของความอดทนและความเมตตาที่ซาบาและชุมชนได้รับนั้น กลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของความสุขและความเหนียวแน่นในใจของทุกคน ผ่านคืนวัน ฝ่ายปู่ย่าคอยบอกเล่าเรื่องราวแห่งชาติพันธุ์เมื่อครั้งโบราณ อนาคตของชุมชนไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เรายืนหยัดและเมตตาต่อกัน ข้อคิดนี้ไม่ใช่เพียงความจริงสากล หากยังเป็นแสงสว่างนำทางให้คนไทย และทุกคนในโลกที่พร้อมจะเรียนรู้จากมรดกปัญญาของโลกแอฟริกาที่แสนกว้างใหญ่ ทั้งความอดทนที่ฝึกฝนและความเมตตาที่ให้กับผู้อื่น คือพลังที่แท้จริงของหัวใจมนุษย์ ในค่ำคืนเงียบสงัดใต้แสงดาว หมู่บ้านแห่งนั้นยังคงรักษาความรักและสามัคคีเอาไว้ ราวกับกลองดาบที่ยังคงเคาะจังหวะชีวิตให้ทุกคนก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง นี่คือข้อคิดที่ถูกสืบทอดต่อจากปู่ย่าตายายในอดีต สู่ผู้คนรุ่นใหม่ เป็นตำนานที่ไม่เคยลืม และกำลังสร้างสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติให้ยั่งยืนตราบชั่วนิรันดร์